สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้นะคะ อ้อยมาเดินเล่นสนามนะคะเนาะ มาเดินเล่นสนามหญ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วอ้อยมาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สมุนไพรตัวนี้ ซึ่งอยู่เมืองนอกนะคะเนาะ ที่อ้อยเจอ ส่วนมากอ้อยสิเจอแต่โต มันสิมีโตผู้ โตเมียเนาะค่ะเนาะ แต่มีสรรพคุณหลายอย่างมากนะคะ สมุนไพรหญ้าเอ็นยืดค่ะ เขาเอิ้นว่าสมุนไพรหญ้าเอ็นยืด มีโตผู้แล้วก็โตเมียนะคะเนาะ แต่ส่วนมากเขตที่อ้อยอยู่ ตอนนี้อ้อยมาอีกเมืองหนึ่งนะคะเนาะ มาเดินเล่น แล้วก็อ้อยมาพ้อโตเมียจ้ะ ก็มีบ่หลาย แต่อ้อยกะ บางคนเขาอาจจะเคยฮู้จักแล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะบ่เคยฮู้จัก เดี๋ยวอ้อยสิพาไปเบิ่งลักษณะของเพิ่น แล้วก็อ้อยสิบอกประโยชน์ของเพิ่นว่าเพิ่นสามารถใช้อิหยังได้แน่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลักษณะของเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มีหลายมาก สนามเดินเล่นสนามนี้มีสมุนไพรหลายอย่างมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวอ้อยสิพามาเบิ่งนะคะ เดี๋ยวอ้อยสิพามาเบิ่ง เป็นสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะคะ ตัวเมียเนาะ อ้อยเคยเฮ็ดตัวผู้ไปหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ที่อ้อยอยู่หรือแถบเมืองที่อ้อยอยู่น่ะ เพิ่นสิเกิดหลายคือตัวผู้ แต่ว่าอ้อยมาพ้อตัวเมียค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นลักษณะของตัวเมียนะคะเพื่อนๆ หรือบางคนเขาเอิ้นว่าผักกาดน้ำเนาะ บางคนเขาเอิ้นว่าผักกาดน้ำเนาะค่ะ สรรพคุณของเขาก็คือซอยปวดหลัง ปวดบ่า ปวดคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สามารถเอาใบของเขานะคะ ไปตำ ไปตำแล้วก็ทาแผลเป็น ทาที่บอบช้ำนะคะ อ้อยเคยเฮ็ดน้ำมันเนาะค่ะ น้ำมันหญ้าเอ็นยืด แล้วอ้อยเอาไปทาตรงที่เป็นแผลหรือตรงที่บอบช้ำ ข้ามคืนมาจ้ะ บกจ้ะ แล้วก็ถ้าเอาไปกินก็ไปต้มเป็นชาได้นะคะ ไปต้มเป็นชา แล้วก็เอาไปคั้นเป็นแทนใบย่านางได้เนาะค่ะเนาะ สมุนไพรหญ้าเอ็นยืด อันนี้เป็นโตเมียนะคะ เพื่อนๆเบิ่ง เพื่อนๆเบิ่ง เพิ่นสิ เป็นหยังเขาเอิ้นว่าหญ้าเอ็นยืด เบิ่งเพิ่นยืดเพื่อนๆ เนี่ย เห็นบ่ แล้วเฮาก็ไปสกัด เฮาเอาไปต้มนะคะ ไปต้มเป็นน้ำมัน นี่ ไปต้ม เฮ็ดเป็นน้ำมัน เฮ็ดเป็นน้ำมันเสร็จแล้ว เฮาก็เอาไปเฮ็ดเป็นยาหม่องก็ได้ หรือเอาน้ำมันของเพิ่นน่ะ ไปต้มผสมกับหญ้าหางม้า เพื่อหมักเส้นผมเฮาก็ได้เนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลักษณะดอกของเขา ดอกก็เอาไปต้มเป็นชา เป็นยา แก้ปวดหลัง แก้ปวดแอว แล้วก็ซอยในการ คลายเส้น แล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายกระชับนำเนาะเพื่อนๆ เนี่ย ใบแก่เพิ่นเห็นบ่คะ ใบแก่เพิ่นเห็นบ่ มันสิเป็นยืดแบบนี้นะคะ สิเป็นยืดแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เห็นบ่ มีหลายมากเลยค่ะ สนามเล่นเด็กเล่นเนี่ย มีสมุนไพรเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่ก็แม่นคุณตำแยเด้อค่ะ นี่ก็เป็นผักคุณตำแยนะคะ นี่ก็เป็นผักคุณตำแย แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกผักชนิดหนึ่งเนาะ ที่เป็นดอกสีม่วงๆ เพิ่นชื่อว่าอิหยังน้อ อ้อยก็จำบ่ได้นะคะ อันนี้เป็นแดนเดไลน์นะคะเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรแดนเดไลน์ เดี๋ยวอ้อยพาย่างไปเบิ่งอีก อุ๊ย อ้อยสิพาย่างไปเบิ่งอีกนะคะเพื่อนๆ นี่ Bonjour <laughs> นี่ อันนี้เป็นแดนเดไลน์เพื่อนๆ ที่อ้อยเอาไปแกงขี้เหล็ก ที่อ้อยเอาไปแกงขี้เหล็กนี่ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อุ้ย นี่ก็เป็นแดนเดไลน์เพื่อนๆ แกงขี้เหล็กได้ แซ่บปานหยัง แซ่บปานหยังนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะของเพิ่น อยู่เมืองไทยเขาสิเอิ้นว่าผักอิหยังน้อ อ้อยจำบ่ได้น้อ ชื่อเพิ่นเอิ้นน้อ นี่จ้ะ ผักกาดน้ำปะ เออ ผักกาดน้ำประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เป็นอัน อันนี้เป็นอันคุณตำแยนะคะเพื่อนๆ อ้อยบ่ได้มาเดินสนามนี่โดนมากนะคะ เห็นบ่เพื่อนๆ นี่ นี่ ลักษณะของเพิ่นนะคะ เอาสกัดเป็นยามงยาหม่องทาก็ได้นะเพื่อนๆ ต้มเอาเนาะ เอาใบของเขาน่ะ ไปต้มนะคะ ไปต้มแล้วก็เอาไปผสมกับอันสมุนไพรอันต้นหางม้าด้วยค่ะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นบ่คะ อันนี้เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะ ที่อ้อยกำลังศึกษาอยู่นะเพื่อนๆ ซอยในเรื่องสิว ซอยในเรื่องอัลไซเมอร์นะคะ อ้อยฮู้แต่ว่าชื่อฝรั่งเศสเขาเอิ้นว่าบะดัน บะดันนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษนี่น่าจะเป็นคอมมอนอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่เดี๋ยวอ้อยศึกษาเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อยกลับมาพาเพื่อนๆมารู้จักนะคะเนาะ แล้วเอาไปกินแบบใด เฮ็ดอิหยังแบบใด เดี๋ยวอ้อยสิพาเพื่อนๆเฮ็ดนะคะ แต่ให้เบิ่งลักษณะใบเพิ่นสิใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ นี่นะ แต่ว่าตอนนี้เฮามาเบิ่งนี่จ้ะ ลักษณะ สนามหญ้าตรงนี้มีแต่สมุนไพรเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่สมุนไพรเนาะค่ะ นี่ เพิ่นสิตายแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ย นี่ก็แม่นเนาะ เพิ่นสิตายแล้ว คือแบบว่ามันฮ้อนแฮงเนาะค่ะ อยู่เมืองฝรั่งเศสตอนนี้ แล้วฝนก็บ่ตกนะคะ ธัชพืชหลายๆอย่างเพิ่นก็ฮ้อนเนาะค่ะ ธัชพืชหลายๆอย่างเพิ่นก็ฮ้อน แล้วเพิ่นก็เริ่มแบบว่าตายเนาะค่ะ เนี่ยเนาะค่ะเพื่อนๆ อ้อยรู้สึกว่าอ้อยจะเห็นตัวผู้อยู่นะ ตัวผู้นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เนาะ หลายๆ คนอาจจะฮู้จักนะคะ แต่สรรพคุณของเพิ่นเหมือนกันจ้ะ สรรพคุณเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ นี่ เห็นบ่คะ เพิ่นกำลังแห้ง แต่เขตบ้านอ้อยตายหมดแล้วนะคะ เขตหรือว่าเมืองที่อ้อยอยู่ตายหมดแล้ว นี่นะคะ อ้อยมาย่างเล่นค่ะเพื่อนๆ อ้อยมาย่างเล่น อ้อยสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ แล้วอ้อยก็พาเพื่อนๆ มาเบิ่งสมุนไพร อันนี้ก็แม่นนะคะ อันนี้ก็แม่นเหมือนกันเนาะ อัลไซเมอร์ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นผักขมฝรั่งเนาะ นี่ รู้สึกว่าจะเป็นผักขมฝรั่งจ้ะ นี่จ้ะ มาเดินเล่นสนามหญ้า เบิ่งจ้ะ พาคุณโอริโอมาย่างเล่นนะคะเนาะ พาคุณโอริโอมาย่างเล่น เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวอ้อยสิพาไปเบิ่งคุณโอริโอเล่นน้ำนะคะ เป็นสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะคะ ตัวเมียเนาะ อ้อยเคยเฮ็ดตัวผู้ไปหลายนะคะเนาะ เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ที่อ้อยอยู่หรือแถบเมืองที่อ้อยอยู่น่ะ เพิ่นสิเกิดหลายคือตัวผู้ แต่ว่าอ้อยมาพ้อตัวเมียค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นลักษณะของตัวเมียนะคะเพื่อนๆ หรือบางคนเขาเอิ้นว่าผักกาดน้ำเนาะ บางคนเขาเอิ้นว่าผักกาดน้ำเนาะค่ะ สรรพคุณของเขาก็คือซอยปวดหลัง ปวดบ่า ปวดคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สามารถเอาใบของเขานะคะ ไปตำ ไปตำแล้วก็ทาแผลเป็น ทาที่บอบช้ำนะคะ อ้อยเคยเฮ็ดน้ำมันเนาะค่ะ น้ำมันหญ้าเอ็นยืด แล้วอ้อยเอาไปทาตรงที่เป็นแผลหรือตรงที่บอบช้ำ ข้ามคืนมาจ้ะ บกจ้ะ แล้วก็ถ้าเอาไปกินก็ไปต้มเป็นชาได้นะคะ ไปต้มเป็นชา แล้วก็เอาไปคั้นเป็นแทนใบย่านางได้เนาะค่ะเนาะ สมุนไพรหญ้าเอ็นยืด อันนี้เป็นโตเมียนะคะ เพื่อนๆ เบิ่ง เพื่อนๆ เบิ่ง เพิ่นสิ เป็นหยังเขาเอิ้นว่าหญ้าเอ็นยืด เบิ่งเพิ่นยืดเพื่อนๆ เนี่ย เห็นบ่ แล้วเฮาก็ไปสกัด เฮาเอาไปต้มนะคะ ไปต้มเป็นน้ำมัน นี่ ไปต้มเฮ็ดเป็นน้ำมัน เฮ็ดเป็นน้ำมันเสร็จแล้ว เฮาก็เอาไปเฮ็ดเป็นยาหม่องก็ได้ หรือเอาน้ำมันของเพิ่นน่ะ ไปต้มผสมกับหญ้าหางม้า เพื่อหมักเส้นผมเฮาก็ได้เนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลักษณะดอกของเขา ดอกก็เอาไปเป็นต้มเป็นชาเป็นยา แก้ปวดหลัง แก้ปวดแอว แล้วก็ซอยในการ คลายเส้น แล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายกระชับนำเนาะเพื่อนๆ เนี่ย ใบแก่เพิ่นเห็นบ่คะ ใบแก่เพิ่นเห็นบ่ มันสิเป็นยืดแบบนี้นะคะ สิเป็นยืดแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เห็นบ่ มีหลายมากเลยค่ะ สนามเล่นเด็กเล่นเนี่ย มีสมุนไพรเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่ก็แม่นคุณตำแยเด้อค่ะ นี่ก็เป็นผักคุณตำแยนะคะ นี่ก็เป็นผักคุณตำแย แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกผักชนิดหนึ่งเนาะ ที่เป็นดอกสีม่วงๆ เพิ่นชื่อว่าอิหยังน้อ อ้อยก็จำบ่ได้นะคะ อันนี้เป็นแดนเดไลน์นะคะเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรแดนเดไลน์ เดี๋ยวอ้อยพาย่างไปเบิ่งอีก อุ๊ย อ้อยสิพาย่างไปเบิ่งอีกนะคะเพื่อนๆ นี่ Bonjour <laughs> นี่ อันนี้เป็นแดนเดไลน์เพื่อนๆ ที่อ้อยเอาไปแกงขี้เหล็ก ที่อ้อยเอาไปแกงขี้เหล็กนี่ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อุ้ย นี่ก็เป็นแดนเดไลน์เพื่อนๆ แกงขี้เหล็กได้ แซ่บปานหยัง แซ่บปานหยังนะคะ นี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะของเพิ่น อยู่เมืองไทยเขาสิเอิ้นว่าผักอิหยังน้อ อ้อยจำบ่ได้น้อ ชื่อเพิ่นเอิ้นน้อ นี่จ้ะ ผักกาดน้ำปะ เออ ผักกาดน้ำประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เป็นอัน อันนี้เป็นอันคุณตำแยนะคะเพื่อนๆ อ้อยบ่ได้มาเดินสนามนี่โดนมากนะคะ เห็นบ่เพื่อนๆ นี่ นี่ ลักษณะของเพิ่นนะคะ เอาสกัดเป็นยามงยาหม่องทาก็ได้นะเพื่อนๆ ต้มเอาเนาะ เอาใบของเขาน่ะ ไปต้มนะคะ ไปต้มแล้วก็เอาไปผสมกับอันสมุนไพรอันต้นหางม้าด้วยค่ะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นบ่คะ อันนี้เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะ ที่อ้อยกำลังศึกษาอยู่นะเพื่อนๆ ซอยในเรื่องสิว ซอยในเรื่องอัลไซเมอร์นะคะ อ้อยฮู้แต่ว่าชื่อฝรั่งเศสเขาเอิ้นว่าบะดัน บะดันนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษนี่น่าจะเป็นคอมมอนอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่เดี๋ยวอ้อยศึกษาเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อยกลับมาพาเพื่อนๆมารู้จักนะคะเนาะ แล้วเอาไปกินแบบใด เฮ็ดอิหยังแบบใด เดี๋ยวอ้อยสิพาเพื่อนๆเฮ็ดนะคะ แต่ให้เบิ่งลักษณะใบเพิ่นสิใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ นี่นะ แต่ว่าตอนนี้เฮามาเบิ่งนี่จ้ะ ลักษณะ สนามหญ้าตรงนี้มีแต่สมุนไพรเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่สมุนไพรเนาะค่ะ นี่ เพิ่นสิตายแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ย นี่ก็แม่นเนาะ เพิ่นสิตายแล้ว คือแบบว่ามันฮ้อนแฮงเนาะค่ะ อยู่เมืองฝรั่งเศสตอนนี้ แล้วฝนก็บ่ตกนะคะ ธัชพืชหลายๆอย่างเพิ่นก็ฮ้อนเนาะค่ะ ธัชพืชหลายๆอย่างเพิ่นก็ฮ้อน แล้วเพิ่นก็เริ่มแบบว่าตายเนาะค่ะ เนี่ยเนาะค่ะเพื่อนๆ อ้อยรู้สึกว่าอ้อยจะเห็นตัวผู้อยู่นะ ตัวผู้นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เนาะ หลายๆ คนอาจจะฮู้จักนะคะ แต่สรรพคุณของเพิ่นเหมือนกันจ้ะ สรรพคุณเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ นี่เห็นบ่คะ เพิ่นกำลังแห้ง แต่เขตบ้านอ้อยตายหมดแล้วนะคะ เขตหรือว่าเมืองที่อ้อยอยู่ตายหมดแล้ว นี่นะคะ อ้อยมาย่างเล่นค่ะเพื่อนๆ อ้อยมาย่างเล่น อ้อยสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ แล้วอ้อยก็พาเพื่อนๆ มาเบิ่งสมุนไพร อันนี้ก็แม่นนะคะ อันนี้ก็แม่นเหมือนกันเนาะ อัลไซเมอร์ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นผักขมฝรั่งเนาะ นี่ รู้สึกว่าจะเป็นผักขมฝรั่งจ้ะ นี่จ้ะ มาเดินเล่นสนามหญ้า เบิ่งจ้ะ พาคุณโอริโอมาย่างเล่นนะคะเนาะ พาคุณโอริโอมาย่างเล่น เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวอ้อยสิพาไปเบิ่งคุณโอริโอเล่นน้ำนะคะ ไปเบิ่งคุณโอริโอเล่นน้ำนะคะ <laughs> พุ้นน่ะ คุณ <laughs> What wrong with him? ทำไมลูก เว้ย เพิ่นน่ะ เพิ่นเล่นน้ำ เพิ่นม่วนหลาย โอ้โห Mister Oreo โอ้โห you swimming. Oh my God. Oh la la. Oh my God, Mister Oreo. Mister Oreo bottle. Oh, you pay water. <laughs> What wrong with you? น้ำเย็นเย็นนะคะ เย็นเจี๊ยบ พุ้นนะ พุ้นนะ แต่ว่ายุงเริ่มมาแล้ว Mosquito come soon นะ my love. พุ้นนะ พุ้นนะ Mister Oreo. Ça va? <laughs> He ลาว more เนาะ Before young and not ลาว like this. Hey! Hey! Oreo! Oreo, what you do?